สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ ผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับ และเป็น Lazstar Certified Trainer ของ Lazada นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราวิเคราะห์ธุรกิจ Business Advisor นะครับ ใช้เป็นเพิ่มยอดขายได้ยังไงมาดูกันนะครับ มาดูกันนี่นะครับ วิเคราะห์ธุรกิจคืออะไร วิเคราะห์ธุรกิจหรือ Business Advisor บน Lazada นะครับ นั่นก็คือตัวชี้วัดข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยอดเข้าชม การขาย สินค้าขายดี ช่องทางที่ลูกค้าเข้ามานะครับ การดูข้อมูลนะครับ โปรโมชั่นต่างๆ ว่าใช้ไปเยอะไหม ลูกค้าชอบแบบไหน นั่นคือวิเคราะห์ธุรกิจนะครับ ใครที่ไม่เคยใช้ฟีเจอร์นี้ผมบอกเลยว่าพลาดตรงที่เราเนี่ยถ้ารู้ว่าตัวไหนขายดี เราก็จะไปเพิ่มโปรโมชั่นนะครับ ไปเพิ่มช่องทางการโปรโมทสินค้าตัวนั้น เพื่อให้มันได้เกิดยอดขายจริงๆนะครับ เพราะว่าสินค้าในร้านค้านะครับ ทุกร้านค้าไม่ใช่ ทั้งหมดทั้งร้านจะขายดี มันจะมีตัวที่ขายดีมากๆอยู่ประมาณ 10-20% ที่เหลือจะเป็นแบบขายประปราย นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ตัวเนี้ยเราจะอ๋ออยากทำโฆษณาก็ทำพวกสินค้าที่มันขายดีสิ อยากจะทำคูปอง เอ๊ะ test ไปก่อน ลูกค้าชอบแบบไหน ซื้อ1,000นะครับลด50 ซื้อ 1,500 ลด100 หรือซื้อ500 ลด50 ลูกค้าชอบแบบไหนเนี่ยมันก็จะขึ้นมา แล้วเรายังสามารถวิเคราะห์ได้ด้วยนะครับว่าลูกค้าเจอเราจากสินค้าหรือ keyword คำว่าอะไรเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ วิเคราะห์ธุรกิจ นะครับ ในส่วนของยอดขาย เราสามารถดูสินค้าที่ขายได้ของร้านค้าเรา สามารถดูจำนวนคนที่เข้าร้าน ของเราได้ เข้ามาดูเยอะไหม นะครับ เข้ามาดูกี่ครั้ง ดูตัวไหนเยอะสุด สินค้าตัวไหนที่ดูแล้วอุ้ยคนเห็นมากที่สุด แต่ขายดีขายไม่ดี อันนี้ต้องดูอีกทีหนึ่ง นะครับจำนวนคนที่ใส่สินค้าในตะกร้า นะครับ สามารถดูของเรื่องของโปรโมชั่นได้ seller นะครับ ออกร้านค้าอย่างเราเนี่ย ออก voucher คูปองส่วนลด ออกโปรยิ่งซื้อยิ่งลด ออกโปรส่งฟรีไป ลูกค้าใช้เยอะไหม ใช้แบบไหนใช้กี่ครั้ง นะครับ หรือแม้แต่ยอดเข้าชม นะครับ ยอดเข้าชมของร้าน ลูกค้าเข้าชมมาจากช่องทางไหน นะครับ ฟีเจอร์ไหน นะครับบน Lazada นอกจากนั้น keyword ไหนนะครับที่ ลูกค้าเจอเรา นะครับค้นหามาแล้วมีโอกาสเจอเรามากที่สุดอันเนี้ยมันวิเคราะห์ได้หมดมันดูได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่เคยใช้ผมอยากให้ลองเลยทดลองนะครับมาดูกันไปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนจะพาไปดูหน้า นะครับวิเคราะห์ธุรกิจจริงๆเนี่ยขออนุญาตพามาดูที่สไลด์1รอบก่อนนะครับ dashboard นะครับ dashboard เนี่ยมันก็จะเป็นการบอกประสิทธิภาพของร้านค้าเราของวันนี้เทียบกับเมื่อวานว่าในวันนี้เนี่ย นะครับ การเข้าชม ผู้ซื้อคำสั่งซื้อเนี่ยนะครับเทียบกันวันต่อวันว่าเป็นอย่างไรบ้างจะเห็นได้ว่าจะมีประสิทธิภาพแบบเรียลไทม์ก็คือเวลาปกติเห็นไหมลำดับแบบเรียลไทม์เข้าชมเยอะไหมนะครับในแต่ละวันนะครับแล้วก็มีกี่คำสั่งซื้ออันนี้คือ dashboard นะครับแล้วก็นอกจากนั้นในหน้า dashboard ด้านล่างเนี่ยเรายังสามารถดูข้อมูลเทียบได้เลยนะครับว่าในรอบนะครับ1เดือน1สัปดาห์ที่ผ่านมายอดขายเท่าไหร่มีคนเข้าชมเยอะไหมอัตราการซื้อเท่าไหร่พอตเป็นกราฟออกมาว่าเอ๊ะนะครับถ้าสมมุติว่าในช่วงเวลา นะครับต้นเดือนโอ้ลูกค้าทำไมเขามาเห็นเราเยอะจังในช่วงกลางเดือนมัน down ลงไปมันเกิดอะไรขึ้นนะครับหรือว่าโอ้โหช่วงปลายเดือนมัน peak แบบนี้อาจจะถูกต้องเพราะว่าปลายเดือนเนี่ยมี payday มี ลูกค้านะครับมีกำลังซื้อเพราะว่าเงินเดือนออกอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าอยู่มัน peak กลางเดือนนี้เราต้องดูว่าเฮ้ยทำไมอยู่มันขายดีมันเกิดกระแสมันเกิดการพูดถึงสินค้าที่เราขายไหมหมายความว่าในเป็นที่ต้องการพอดีนะครับแล้วก็มีการเข้ามาเลือกซื้อ นะครับอันนี้เราสามารถดูได้เหมือนกันนะครับต่อมานะครับก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีเรื่องของแดชบอร์ดของสินค้านะครับเปรียบเทียบเห็นเลยว่า ยอดเข้าชมกับยอดขาย ในรอบ7วันที่ผ่านมาในรอบ30วันที่ผ่านมา สินค้าตัวไหนเนี่ยมียอดเข้าชมเยอะและยอดขายเยอะตามดูได้ครับดูได้หมด นะครับมีสินค้าที่ขายไม่ได้กี่รายการอันนี้คือจะเป็นหน้าสรุปเราเรียกว่าแดชบอร์ดนะครับต่อมาครับ ให้มาที่หน้านี้ครับยอดเข้าชม นะครับคือวิเคราะห์ธุรกิจเวลาเข้าไปเนี่ยจะมีนะครับแดชบอร์ดยอดเข้าชมสินค้า ไอ้ที่ยอดเข้าชมเนี่ยเขาก็จะสรุปให้เราเห็นนะครับว่ายอดเข้าชมทั้งร้านค้าผู้ติดตาม มีเท่าไหร่ นะครับยอดเข้าชมและประสิทธิภาพนะครับซึ่งในหน้ายอดเข้าชมเนี่ยเราสามารถวิเคราะห์ได้ว่าลูกค้า ค้นหาสินค้าเราจาก keyword อะไร นะครับแหล่งที่มาลูกค้าเจอเราจากช่องทางไหน นะครับหรือคู่แข่งเราเป็นใครอันนี้คือยอดเข้าชมนะครับอันนี้เนี่ยนี่ก็จะมีลักษณะของพอดกราฟให้เราด้วยนะครับแยกเป็นเวอร์ชันมือถือกับ PC นะครับต่อมานะครับจะมีคำว่าแหล่งที่มาของยอดเข้าชมซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่า แหล่งที่มาของยอดเข้าชมเนี่ยช่วยอะไรครับช่วยให้เราเห็นเลยว่าจากการค้นหาบน Search Bar ลูกค้า Search คำว่าอะไรแล้วเจอสินค้าเรา นั่นแสดงว่าเฮ้ยถ้าเราไม่มีคำพวกนี้อยู่ในสินค้าเราอะ เราต้องทำยังไงครับ เราต้องไปเพิ่มคำเหล่านี้อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็จะมีว่ามาจากร้านค้าอื่นนะครับนั่นก็คือร้านค้าไหนที่เป็นคู่แข่งเราใช่ไหมหรือว่าเรียกคู่แข่งมันก็แหม ไม่อยากแข่งกันเนาะเรียกเป็นว่าเพื่อนร่วมอาชีพแล้วกันนะครับเพื่อนร่วมอาชีพของเรานะครับ วิเคราะห์เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถเอา keyword คำต่างๆเนี่ยไปตั้งชื่อ นะครับลูกค้าเจอเราจากช่องทางไหนบน Lazada ได้บ้างเอ้ยเราก็ไปเพิ่มสิสมมุติว่าลูกค้าเจอเราจากช่องทางของFlash Sale ใช่ไหมเราอาจจะแบบมีเข้า flash sale บ้างโอ้แสดงว่าสินค้าเราเนี่ยถูกกับ flash sale มากๆอ่ะไปเข้า flash sale ลูกค้าเจอเราจากตัว ช่องทาง หน้าคูปองส่งฟรีอย่างเงี้ย free shipping เฮ้ยแสดงว่ามันได้ผลกับสินค้าเราอ่ะก็อาจจะไปเข้าร่วมของโปรแกรมส่งฟรีแบบเนี้ยนะครับร้านค้าอื่นก็คือร้านเพื่อนร่วมอาชีพของเราเนี่ยนะครับเราไม่ใช่แค่ดูเฉยๆว่าใครเป็นคู่แข่งเรานะเราอาจจะเข้าไปดูว่าเอ๊ะทำไมลูกค้าเจอสินค้าตัวนี้จากร้านค้าอื่นก่อนแล้วค่อยมาเจอสินค้าเรา เขาอาจจะทำอะไรได้ดีกว่าเราเราก็ไปวิเคราะห์ นะครับแล้วมา develop นะครับในร้านค้าเราด้วยไม่ใช่ copy นะครับแต่เราเรียกว่า develop เราไปดูก่อนว่าอ๋อเขาทำประมาณนี้เราก็ต้องมาปรับปรุงเพราะว่าเรื่องพวกนี้คุณไปลอกเข้ามาสุดท้ายอ่ะคนที่เป็นเจ้า นะครับคือเป็นเจ้าของรูปแบบเนี่ยเขาทำได้ดีกว่าอยู่แล้วเราแค่มา develop ในรูปแบบของเรานะครับแล้วก็ไม่ควรตัดราคานะครับเห็นบอกโอ้โหเขาขายดีจังตัดราคาดีกว่าจะได้ขายได้เป็นวิธีการที่สิ้นคิดมากนะครับการตัดราคาเพราะว่าสุดท้ายแล้วตลาดมันจะเละแล้วคุณก็จะอยู่ไม่ได้เองเพราะอะไรคุณขายถูกกับเขาแต่คุณแล้วคราวนี้พอมันมีปัญหาปุ๊บคุณจะเจอแต่ลูกค้าที่ มีปัญหาเหมือนกันเกลียนๆน่ะคืออยากได้ของถูกแต่อยากได้คุณภาพเยอะพอสินค้าเรามีปัญหาอะไรนิดหน่อยเนี่ยเราก็เขาอยากขอเปลี่ยนใช่ไหมเราก็ไม่อยากอะไรครับไม่อยากจะให้เปลี่ยนเพราะกำไรมันน้อย พอเปลี่ยนไม่ได้ก็มีปัญหากับลูกค้าอีกมีปัญหากับระบบ Lazada อีกในขณะที่ราคาเราแบบเอ้ยเหลือกำไรมันมีปัญหาลูกค้าขอเปลี่ยนเรายังเหลือแก็บที่ลงไปเล่นกับลูกค้าได้การตัดราคาไม่ใช่ทางออกที่ดี มันทำได้เป็นบางเคสกรณีนะครับเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเรื่องนี้ในวันถัดไปแล้วกันในผมจะมีคลาสวันที่17นะครับก็จะเป็นเรื่องของการตั้งราคาอีกคลาสหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับคราวนี้ขออนุญาตข้ามมาตรงนี้นะมาที่สินค้า ในหน้าสินค้าตัวนี้นะครับ <coughs> สิ่งที่จะบอกก็คือว่า100อันดับแรกที่มีผู้ชมเยอะที่สุดในร้านเราดูได้ เห็นไหม นะครับดูได้เลยนะครับว่าในรอบ7 วัน 1 เดือนที่ผ่านมาสินค้าตัวไหนมียอดเข้าชมเยอะสุด นะครับต่อมาประสิทธิภาพตรงนี้คือจุดที่สำคัญที่สุดเดี๋ยวผมจะพาไปดูของจริงนะครับขออนุญาตพาดูจากสไลด์ก่อน ประสิทธิภาพเนี่ยตรงนี้คือสำคัญที่สุดนะของการวิเคราะห์ธุรกิจเราสามารถดูได้ว่าลูกค้า เข้าดูสินค้าเรา มากน้อยแค่ไหน มียอดลูกค้าเข้าชม กี่ครั้ง ลูกค้าใส่สินค้าตัวไหนในตะกร้ามากที่สุด แบบนี้ครับ นะครับแล้วยอดขายรวมใครที่แบบอยากรู้ว่ายอดขายของเราเนี่ย นะครับสินค้าตัวนั้นนะมีกี่ชิ้น นะครับในรอบปี ก็ดูได้นะครับก็ดูได้นะครับ นะครับ อย่างเงี้ยนะครับผมก็จะมีการตั้งอย่างการตั้งเซตแบบแรกเนี่ยเราก็จะดูว่าสินค้าตัวไหนเนี่ยค้นหาเจอ ง่ายที่สุดคือมียอดเข้าชมสูง นะครับมียอดเข้าชมสูงขายได้หรือไม่ได้ไม่รู้นะขอดูยอดเข้าชมก่อนเพราะว่ามันมีประสิทธิภาพลูกค้าต้องการเห็นไหมผู้เข้าชมยอดเข้าชมคำสั่งซื้ออัตราการซื้อและยอดขาย นะครับต่อมานะครับถ้ายอดเข้าชมต่ำ คำสั่งซื้อ ไม่มีเลย หรือไม่มียอดเข้าชมเลย อันเนี้ย ผ่านไป60วัน90วันระบบ Lazada จะปรับเป็น Live Reject ก็คือสินค้าคุณภาพต่ำ นะครับแล้วก็มันจะไปขึ้นโชว์ว่าคุณต้องมีรายการสินค้าที่ต้องแก้ไข นะครับซึ่งหลายๆคนก็สงสัยว่าเฮ้ยมันมีผลกับร้านไหมก็มีผลในส่วนของว่าสินค้าโดนเอาลงนะครับเราก็ต้องไปแก้ไขยอดปริมาณสินค้าในร้านค้าก็จะลดลง นะครับอันนี้คือระบบเขาจะตัดเป็น Live Reject นะครับไม่ได้โดนหักคะแนนนะไม่ได้โดนหักคะแนนอะไรหรอกแต่ก็คือมันไม่มีคุณภาพนะครับ ต่อมานะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ